สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามีโตโยต้าหัวจรวดครับนะเป็นตัวคลาสสิกนะครับนะมาชี้เป้ากันครับ คันนี้เป็นตัว วาย เอช หก หนึ่ง วี ครับนะรถเป็นรถปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดครับก็ ถ้าเป็นไทยก็ปีสองห้าสามศูนย์ครับนะประมาณนั้นครับนะเก่าคลาสสิกเลยครับ เกียร์เป็นเกียร์คอนะครับนะสี่เกียร์เดิมๆครับ ทาสีเต็มครับนี่ เดือนพยหกห้านะครับนะ เอกสารพร้อมโอนครับนะช่วงล่างเจ้าของบอกยังนิ่มครับ เครื่องเป็นตัวเบนซินนะครับนะ สาม วาย ครับสี่สูบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซีนะครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับนะเครื่องดีครับ สีบางครับนะติดเดิมครับ นี่ สีใช้ได้ครับนะจากที่ดูในรูปครับ เจ้าของบอกวิ่งร้อยบวกนะครับนะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับนะโดยรวมนี่ ใช้ได้ครับนะภายในสะอาดครับช่วงล่างนิ่มเบาะมีให้ครบสามแถวนะครับขับทางไกลได้สบายหายห่วงครับ อ่าคันนี้เจ้าของบอกว่าที่ใช้อยู่นี่ไว้ใช้รับนักเรียนครับนะขายของตลาดนัดนี่ เจ้าของใช้อยู่ครับนะ ก็ลองดูแล้วกันครับ ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยากได้รถแนวนี้ไว้ขายของก็ถือว่าดึงดูดสายตาได้พอสมควรเลยนะครับนะแล้วก็สวยด้วยครับ ก็ แนะนำไว้นิดนึงครับควรมีงบประมาณไว้ด้วยครับนะสำรองครับไว้เผื่อซ่อมบำรุงครับใครเล่นรถเก่านี่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับนะอ่าก็เผื่องบไว้ส่วนนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ส่วนถ้าใครมีเงินพอที่จะเอาไปทำให้มันดูใหม่ดูแบบ น่าใช้พร้อมสมบูรณ์แบบก็ได้นะครับนะสวยเลยครับนะทรงแบบนี้นะครับ ลองดูแล้วกันครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับช่องทางการติดต่อก็ลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับมีเบอร์โทรอยู่ในนั้นไว้ให้เรียบร้อยครับ ส่วนรถคันนี้อยู่ลำปางนะครับนะสนใจก็อย่าลืมไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูครับนะ หลังจากที่ตัดสินใจเบื้องต้นจากคลิปจากรูปแล้วนะก็ลอง ไปดูตัวจริงกันด้วยครับนะเพื่อความสบายใจครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ